โอ้ย หวนหวนฝ่าห้องละนอหวนหวนอันดังสีนวลนวลเอ้ย บุญเอ้ยลืมแล้วบ่แม่นนอน้องตั้งแต่สองละเฮาเอาจับเสิงเพพร้อมกันไหแบฝ่ามือพร้อมกันจม ข้าวโพดบ่พอเอ้ยตอนเจ้าก้มแม่นนาไห ก็ยังว่าว่าบ่ลืมนั่นเด้ บุญเอ้ยลืมแล้วบ่แม่นนอน้องตั้งแต่
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ตอนนี้เราอยู่ยังบ้านนาฮีนะครับ ผมกับสิพาพี่น้องไปเบิ่งนะครับ เพิ่น จัดงาน แห่ธาตุนะครับอยู่บ้านนาฮีนะครับเป็นบุญประจำปีนะครับ ตอนนี้เพิ่นก็สิแห่อ้อมบ้านแล้วครับ บางเรื่องนี่เพิ่นแห่ไปข้างนอกนะครับ พาพี่น้อง ไปเบิ่งนะครับ ว่ามื้อนี้ประเพณี ทางทางสปปลาวบ้านนาฮีนะครับเป็นจังได ครับผม โอ้นี่นะครับเนี่ย เพิ่นจะตี ตีกลองตี ชิงตีฉาบนะครับ ตีชิงตีฉาบ เป็นยังไงเป็นยังไง
เออได้การได้การ
ฮะ โอ้ย
เอาเคยเคยเล่าบัดของแท้
เอาท่าอยู่
เอาท่าอยู่มันวะ เอาตรงนี้ครูแข่งเนี่ยจับครูเนี่ย ครูเนี่ย
อ้าว นี่นะครับ เป็นเราไห้นะครับเนี่ย เพิ่น จิกวัดข้อกันไม่กินสิเรา ครับเพิ่นก็ ม่วนนะครับ ม่วนเพิ่นหลังพี่น้อง ไป โดนมันจะมีงานนะครับปีละเที่ยครับพี่น้อง <laughs> เวียน
นี่นี่ สังฆทานสังฆทาน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทานทานทาน
นะครับเพื่อน เพื่อนสิเฮ็ดนั่นนะครับเฮ็ดบุญนะเดี๋ยวผมไปท่านน้ำเพิ่นอยู่
เอาไปไม่ได้บอกไปแล้ว
ผมหาเงินก่อน
ถึงเลขเด้อแรกนี่
ผมหาเงินก่อน เพราะว่าถือให้นะ เพราะเราถือให้เดี๋ยวผม
เฮียเงิน น่าตกออก รวยเด้อ
เดี๋ยวผมเก็บต้นเงินอยู่
เด้อไปสุดเชื่อเด้อไป
หักอะไร เมื่อคืนนี่ผมมาถ่ายแล้ววงคืนนี่
อิ่มแล้วเลยยัง ไปนอนยมราช
เออนอนมาได้คืนไม่แรงดี
แม่น
ไม่แรงไม่แรงนอนน้ำมดอีกบ่โอ้ยมันบ่ได้ใช้ระวงละ
เบิ่งกันเบิ่งกัน
เฮ้ย
สถานการณ์
ระวงได้บ่แรงได้
โดยโดย
อ่า เอาเนาะ เอาเห็นส่วนมันล้า
เป็น หาแพเงินนะครับ อ่า ผู้ละพันสองพันมันก็สิลงขันกันแล้วครับเป็นต้นเงิน เป็นต้นเงิน บ้านไกลเลี้ยนเคียงมันก็ มาเที่ยวงานบุญนะครับ บุญเดือนสามนะครับ เป็นงานบุญที่ใหญ่ที่สุดนะครับของบ้านนี้นะ ปีละเที่ยครับพี่น้องปีละเที่ย ที่ชาวบ้านนะที่สีมวลนะ ก็เป็นปีแรกของผมนะครับที่ ได้ร่วมกิจกรรมงานบุญเดือนสามวันนี้ สาวเจ้าตาเสียบต้นเงินซอยเพิ่นนะครับ โอ้ได้หลายแล้วแต่อีแม่เนี่ย ได้เป็นล้านหมดละ <laughs> ล้านกีบเนาะจักสิล้านเท่าไหร่เนาะ ได้ล้านบาทมึงเด้เนาะ
อันนี้จะลาดกีบแล้วจำได้อะไร
เออ แม่สุดรอยี่ถอดอีแม่บ่ แกเขาวัดนะครับวันนี้
เออเขาวัดอันนี้ อัน ต้นตัวนี้แหละมันเขาวัด
เออเขาวัด
เออมาแผ่น้ำ พวก เฮสธากินเหล้า
เออเออ
มีพันหนึ่งสองพันหุ้มส่วนกันเอาบุญเออค่ะ
แล้วแต่ศรัทธาเนาะ ไปเอา
เออไป
อ๋อมี
ไปไปไป
ครับ
ลงวัดว่าลงไปเฮนี่
ไป
ไปไป
ไปนะไปไป
มา กันไม่จะม่วน
ไปทำไมผมก็ไปนะ
เออกินแล้วให้
กินแล้ว
กินไปได้
กินบ่ได้ครับ
กิน
กิน
เฮ้ยไป
โอ้ ผู้สาวบ้านนาฮีคือมีแต่ ผู้สาวเก่าด้วยเนี่ย มีแต่ผู้สาวเก่า ผู้สาวสมัยตะกี้ <laughs>
มามานี่บ่นี่
ตอนนี้เพิ่นก็ แห่มาถึงวัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับขบวน
ได้
อ่า อ้าวต้นเงินของมาเด้อบัดเนี่ย ต้นเงินค่าแล้วเนาะพี่น้องบัดเนี่ย นะครับ เฮ็ดยังอยู่ เสียอีหยังเนี่ย เท่แท้ ปาดตัว โจ้ไปแท้ โจ้ไปแท้ ไป ลงวัดครับพี่น้อง
ส่วนเวลาที่เหลือนะทุกคน นอนค่ะ นอนนอนนุ้ยยังเฮ็ด เราก็จะเดินไปที่วัดค่ะ แต่ตาก็ยังไม่รู้ว่ากำหนดการเขามีอะไรบ้างนะทุกคน มีกิจกรรมกำหนดการอะไรบ้าง
เอาคงดีสิ
เนี่ย
วางสิล่ะ
คงดี โอ้
ทุกคนครับตอนนี้
มีแต่คนถือต้นเงิน ขณะนี้ก็เป็นเวลาประมาณบ่ายสามนะครับ โอ้บ่เนี่ย ว่าจะเห็นนะครับผู้สาวบ้านนาฮี โอ้ยผู้สาวบ้านนาฮีสบายดีว่าจะเห็นนะครับมาหมู่บ้านนี่ แต่ผมจะเก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่งนะครับพี่น้อง มันก็ถือต้นเงินนะครับ นี่มือแรงคอยเห็นคน เพราะว่าตอนเช้านะครับ เป็นก็อยู่บ้านไผบ้านมัน นี่มือแรงก็มีคนหลาย เต็มรอบวัดเลย โอ้ นะครับ แดดอ่อนๆนะครับบรรยากาศนี่มือแรง โอ้ฝั่งนี้ก็มี โอ้ต้นเงิน เป็นใบ ใบพันกีบนะครับเนี่ย ส่วนมากจะเป็นใบพันกีบ บุญเดือนสามนะครับ โอ้ผู้สาวบ้าน นาฮีอยู่ฝั่งนี้นะครับนี่ สาวบ้านนาฮี สาวติ๊ก อันนี้ขณะนี้เป็นกมาแต่ ในเมืองนะครับ
ไปดูไปไปไปเป็นคู่แล้วฮะ
สวัสดีครับ <laughs> โอ้โหต้นเงิน
มาไม่ไร เอาเลยโอ้มากเลยนะว่าทายเป็นคู่ก้อนแล้ว แล้วจังไทย
โอ้ เดี๋ยวไปถามสาวติ๊กครับ สาวติ๊กกับสาว ตุ๊กไง เมื่อเช้าก็เห็นมันอยู่
เอ้า ผู้สาวขี้อายเด้อพี่น้องเอ้ยผู้สาวแถวบ้านนาฮี อันนี้น้องอิหยังเนี่ย
มามาแตะโดนหรือเปล่าคือมาแต่ เดือน
มาตั้งแต่ดองสาวนุ่น
ป้าได้สองเดือนแล้วนะครับ
อันนี้สาวตุ๊กอันนี้สาวติ๊ก อันนี้สาวอิหยังเนี่ย เอ้าสาวอิหยังนี่ ผู้สาวคนอายนะครับ สาวบ้านนาฮีได้พี่น้องเลย
เออ เอออันนี้อันนี้จำได้เยอะนี่
สาวหยัง คือว่าจำได้สาวหยังเอาน้องหยังเนี่ย
บอสนี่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  นี่แม่บาวด
ฮะ
น้องคนนี้จำได้เยอะนี่
โอ้ยบ่เห็นกันโดดเลยเด้อนี่เนาะ
เนาะหัวได้เห็นเนี่ยปีกายนี่
อืมแม่น แต่แกมือมากกว่าคนเนาะ
แต่เข้ามาบัดในฮี่ที่แรกๆคุณแม่นี่แม่นี่ที่เอาขนมให้เห็นไหม
แม่นบ่ ผู้สาวลูกจิตเด้อครับพี่น้องนี่ผู้สาวลูกจิต
เออนี่
อันนี้แม่น้องอิหยังนี่แม่
ฮะ
ชื่อน้องอิหยังเนี่ย
น้องแดงหน้า
เด็กหน้าบ่ เพิ่นไปอยู่ไส
เนี่ยนะ
แล้วไปเฮ็ดเวียกอยู่ไสคือบ่เห็นจังเที่ยอยู่เวียงบ่ มามาเดี๋ยวจักมือแล้ว
มาได้สามสี่เดือนแล้ว
บ่ เอา หันหันหน้ามาโบกใส่กล้องจักหน่อยดู
แล้ว เซลติกสิไปเฮ็ดงานมื้อใด
ยังบ่
ฮะ
บิดบุญ
วิทย์บุญเนาะ วิทย์บุญ
นะครับผู้สาวบ้านนาฮีนะพี่น้องเลย ตาหักไหลให้จะพูดงามให้จะพูดจบจบ
อ่ะ อ่ะ โอ้ยคำมันกันมา เป็นยังไงว่ามัน
สบายดีสบายดี
โอ้สวัสดีครับ
เออเดี๋ยวว่า เออมาทำบุญมาเนี่ย
โอ้มาดีมามา
มาทำบุญ
ทำบุญนะครับเจอคำบันนะครับ
อ่า ถือว่าทำบุญกับพระธาตุเกียรติแก้วก่อนจากบาทเออ
โอ้ เอาบัดมาเลยให้คลิปได้
แล้วถ่ายเดียวเดียวแห่แล้วจึงถ่ายไปเรื่อยๆ
โอ้ยผู้สาวหลายเนาะมื้อนี้เนาะ
เออ ผู้สาวลายมานี่
สาวบ้านนาท่านเนาะว่ามื้อนี้
ผู้สาวอ่าบรรณทานก็มาใน
มาเนาะ
อ่ามาหลาย
โอ้คนน่ะยูทูบเบอร์เขามาหลายพุ่นน่ะ วางกันเอเลี่ยอยู่พุ่นน่ะ
อ๋อถือว่า
เบาเตียงก็
มาหมดนะบอกเสียงข้ามก็มา
มาเบิด พุ่นน่ะ
พร้อมด้วยทีมงานเพื่อน
อ่ะ อ่ะอ่ะขอตัวได้เดี๋ยวค่อยคุยกัน
โดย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 
ค่อยคุยกัน ตัวได้ผมก็มาแล้ว
สบายดีสบายดี
นี่นะครับ โอ้ยยังเหมือนแรงคนหลายครับพี่น้อง บ่คิดว่าจะคนสิหลายปานนี้ <laughs> นี่ไง บรรยากาศทึกขึ้นครับ เนี่ย ทุกคนก็ มีต้นเงินนะครับมีคันบักเบง ผู้คนมาจากทุกสารทิศนะครับ บ้านไกลเลียนเคียงกับมานะครับพี่น้องผู้สาวบ้านนาฮี ผู้สาวนาฮีผู้สาวนาท่านแน่ เอาครับพี่น้อง เริ่มแห่แล้วครับแห่รอบพระธาตุนะครับ เป็นแห่ไปเป็นแห่ไปทางไหนพอ อ่าอ่าอ่า อันนี้ เป็นแห่ต้นเงินนะครับกับปราสาทเพิงนะครับเนี่ย อ่า ทางเจ้าเมืองครับเจ้าเมืองมหาไซ เป็นพม่าเป็นประธานนะครับ นะครับเพื่อนก็ วานเงินนะครับพี่น้อง วานเงินวานเงิน อ่ะ สบายดี ที่ไหนคุณคุณนะ ชื่อแก้วบ่ เป็นไทยบ้านนาฮีบ่ คือเป็นหมู่กันในเฟซบ่เป็นหมู่ข่อยในเฟซ
เป็นหมู่กันในเฟซนั่นแหละ
ที่ไปเฮ็ดงานอยู่เวียงจันทน์แม่นบ่ ว่าอยู่หน้าคุ้นๆเนาะ
ก็หมู่หลินกับคำผางค่ะแหละ
เออมันบอกอยู่ฟังอยู่
เลย
ว่าเลยทักว่าหน้าคุ้นๆกันเนาะ โอ้เป็นอ้ายเป็นนักร้องกันบ่ครับเนี่ย
เออแม่นแม่น
โอ้ยหวัดดีหวัดดีครับติดตามผลงานอยู่
เจ้า
นี่ยังฝากรักสาวนาฮีบ่คำผางเปิดดูเนี่ยผมผมเป็นเขยบ้านนี่เออแมนแมนแมน
แม่นบ่ เออหลานสาวเอาหลานสาวคอยเห็นบ่
โอ้ยนี่ครับนักร้องดังนะครับพี่น้องเนี่ย นักร้องดังนักร้องดัง
เจ้าเจ้า
ติดตามผลงานเพลงมันเยอะครับเนี่ย
ขอบใจขอบใจ
เนอะ นักร้องครับ
ยังมีหลายยังมีหลายเพลงอยู่
อ่าติดตามครับผมครับผม
ยังมีหลายเพลงออกมาอยู่
<laughs> ครับครับ ไปครับพี่น้อง ปีละเทียครับปีละเทีย ที่ ตะบันนาฮีนะครับมีบุญ ใน บุญเดือนสามเพ่งครับ โอ้
เออเออ